Me?
Good morning สวัสดีจ้า
<laughs> Good morning.
เออ วันนี้มีเพื่อนเดิน หิมะตกอีกแล้วนึกว่าจะไม่ตก My friend, she name is Ruba.
Hello.
My friend <laughs> พอกันเสมอ อยู่กันเสมอ โอ้ยพี่น้อง ว่ามันหิมะสิบ่ตกละ ตกอีกแล้ว
เนี่ยแล่นอย่างเงี้ย แล่นบ่ทัน
เออบ่ต้องแล่นดอกยาวเอ้ย ทันอยู่ดอก ขาวอักลาอีกแล้วพี่น้อง ว่ามันสิเล่น เห็นถนนนั่น
And this work.
This clinic.
This one, this one. This is sauna.
โอ้ ซาวน่า
Big sauna.
อ๋อ
Yeah.
โอ้ big sauna.
For the people in the city.
อันนี้ซาวน่าพี่น้องเอ๋ย ร้านซาวน่า
อ๋อ
ซาวน่าร้านซาวน่าข้างล่างจะเป็นคลินิก ให้ลูบ้าพาย่างมาวันนี้จะพาไปฉีดหน้าโบท็อกซ์
ที่ของร้านขายหนวดเนาะ
นึกว่าตรงนั้นว่าแม่เนาะจุดที่ฮอตร้านแล้วนี่นี่บ่ป้ายสีเขียวนี่บ่
ของร้านขายหนวด
มื้อนี้อากาศ-5 องศาพี่น้อง ขาวอกโลกเหมือนเดิมอุตส่าห์เอาเสื้อนี้มาใส่นึกว่าสิบ่หนาว รองเท้าก็จะมาเปลี่ยน เห็นนั่น เห็นรถมันมาเกตอ่ะหิมะออกจากถนน แล้วน้ำแข็งก็ละลาย น้ำแข็งละลาย เห็นนั่นพื้นปูนแล้ว เปลี่ยนรองเท้าก็นะ ตื่นมามื้อนี้โอกโล ทั้งลมพร้อม นี่ มื้อนี้พี่น้องฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ามารายงานสภาพอากาศคือเก่าวันนี้หิมะตกอีกแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชมทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ด้วยจ้าเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆรวยๆเอาภาพหิมะมาฝาก บ๊ายบาย